สวัสดีค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะข้างหลังคือคนอะไรอยู่นะคะก็ตอนนี้น้องแป้งมาอยู่ห้องครัวของคุณป้าพี่สาวของคุณแม่นั่นเองนะคะก็ตอนนี้นะคะที่คนอยู่นี้คือเราจะทำข้าวยองห่วยกินนะคะก็ คือขั้นตอนนะคะน้องแป้งก็อาจจะเคยถ่ายไปแล้วบ้างนะคะสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าของน้องแป้งได้นะคะวิธีการทำข้าวยองห่วยเนาะแต่วันนี้เราไม่ได้เห็นขั้นตอนแต่เราจะมา ทำตอนห่อหรือว่ายังไงบรรยากาศตอนนี้นะคะโอเคสนุกสนานไปดูก่อน ได้แล้วก็ เดี๋ยวเราไม่ให้ดูนะคะ โอ้แต่อันนี้วิธีอันนี้เพิ่มขมิ้นสีเหลืองลงไปนิดหน่อยเนาะ แต่ข้าวยองห่วยนี้นะคะหลักๆก็จะต้องมีต้นหอมนะคะต้นหอมแดงนะคะ แค่มีต้นหอมแล้วก็ แป้งข้าวเจ้านะคะ ต้องคน คนคนคนแล้วก็โอ้ จะมาห่อใบตองนะคะ
ชิมด้วยค่ะ
อาหารเชียงตุงก็ประมาณนี้แหละคือจะเป็นหลักๆจะเป็นแป้งมากกว่าเนาะไม่ชิมแม่เอาแล้วแต่สุดเลย
ชิมด้วย
คนที่เชียงตุงนะคะไม่ว่าจะไปทางไหนนะเท่าที่สังเกตเนาะไหมเนาะจะส่วนมากจะเป็นพวกแป้งมากกว่านะคะแป้ง
มันกินอิ่ม
ของกินเล่นก็กินอันนี้แหละ ดูโอ้โห โอ้โห ระวังกระเด็นใส่หน้า ข้าวฟืนถั่วอันนี้ก็เป็นแป้งข้าวแรมฟืนข้าวพื้นขาวอะไรนี่ก็เป็นแป้งพวกแป้งหมดเลยนะคะ
แป้งกับแป้งนะ
แป้งกับแป้งนะคะ โอ้โหดู ชอบกินแป้งนะคะต้องมาเชียงตุงนะคะ ดูแล้วก็คนเชียงตุงก็ไม่อ้วนกันนะคะกินแป้งก็แบบไม่ใช่ว่าอ้วนขนาดนั้นไงเนาะ <laughs> ให้กำลังใจตัวเองไปก่อนเพราะว่าตัวเองไม่อ้วนไง รอตอนไปห่อดีกว่านะคะ
ไม่หลงใจซื้อคุณยายเหรอจะก็ซื้อไป
จะกระต่าย
มาคุณยาย
กล้องนั่นเป็นเย็ด
เร็วๆเอาเก้าอี้มา
ไปรู้ไหนมันถึงไหนไม่ตินทางอันนั้นไหน
กล้องนั่นเป็นตื้อเทศมาฮะ
เป็นเฮียเออ
มาเร็วๆคุณยาย
เอาตองให้ว่างหน่อย
อะไร
สาวสวย สาวสวยนี่รีบมา
เลยก็ไม่ไปฮ้อนอ่ะย้ายมอมาทางนี้ดี
เออเฮ็ดตรงนี้
เอาโต๊ะมันอยู่นี่แล้ว
ก้อนหนึ่งจอก
ก้อนหนึ่งตักก้อนหนึ่งจ๊อกก้อนหนึ่งหมัดสาวมานี่มานั่งอ้อเจาะ
ก้อนหนึ่งหมัดอ่ะ หมดจอกเจ้า ตองนี่
โอ้เหมาตั้งมาหน่อยกลับมา
ไอ้หมอเหรออ่ะ
มอสิจ้า
มันเปิ่นจะเอาไปคากันจะเหนือล่ะ
มาครับก่อนนะ ครับฮะ
มันเอาไปคากันเหรอล่ะ
เนี่ยเข้านะจะทำอะไร
หมอหอนี้ คุณแม่ มาเอาไม่แหนมด้วยเหรอแม่ มาสาวไม่แหนม
มันแหนมนู่นนู่นนู่นสามมาลู
นี่ตองอันห้องก้นอันนั้น
ปะพงมาลูมันแหนม
เนี่ย
อันตั้งแต่อันเด็กกันเลย
ห่อแค่นี้มันสิยากอะไรเนาะ
มันบ่แม่นมือเนี่ยนี่
เอาใส่นี่
เออนั่นยังแก่เหรอ
ไหวห้อง
เห็นปะ สวย
เราหัวขวางเดียวกันกัน
เฮ้ยได้ใส่ก้นปะ
เพราะมันป๊อตก็ใส่เพราะมันป๊อตก็ใส่ด้วย
ตัวเดียวกับห้องตัวนั่นนะมันใช่กัน เอาละ
เอามาเลยเอามาเลย
โอ้มันแหนมเนี่ย
เปียงเนี่ยอยู่
ทำนั่นก็ไม่แหนบไม่จิ้ม พันมา
ตองมันหนา
มาเนี่ยได้แล้ว
นี่นะ มา
อันนั้นต้องขยับมาฝั่งนี้หน่อยเสียงมัน
ไม่เป็นไร
เออ
เออ เดี๋ยวนะ
สวยรู้อิดอ่อนเนี่ยวันนี้มันก็สวยเลย
บ่แม่นมือกันนะไว้ไหม
ไม่เอามาไฟแผ่นนี้เลย ถ้าสวัสดีให้ได้เหอะ ลอง
มอเฮ็ดอ่ะ
ไม่สวยอ่ะ
ตองมันนำหน่อยด้วยนี่
โอ้ตองมาว่านั่นดีอันนี้หมุนมาว่าอ่ะ
อันเนี้ยนะ
แต่มาหอนเนี่ยมังดีล่ะ ปะ
อุ้ยแต่มันโอ้มันนานอ่ะรู้เนี่ย
อ๋ออันเมื่อวานเลยหมาดดู
เหลียง
เขาเอ๊ะอันนี้เลยหมัดตองก็อยากอิน
อ๋อ
ก็หมอก็กล่าวอันไม่ นั่นมาอะไรเพราะมันขายมันนั่นเนาะ มันจิ้มควันนั่นนะ
โอ้หนากิน
ผมว่าถึงมันนะ
อันนี้ก็จะย่อยเอาอะ
จะดูไม่ค่อยสวยเลยตองมันไม่สวยอ่ะ
อันนั้นไม่มีอันนั้นเกตแนบแนบเลยเลยเหรอ
อืมเอาละ
ฮะ
อันนั้นนะ
เออ
อันสกอตเทปอันใดเนาะ
มันไรนะ
หนา
สับหลัง
มันนาลูกอันนั้นเด็กกดๆไว้
มาเลยหมดเนี่ยว่าคนเนี่ยเลย
สวยขนาดไหน
งออยู่
แม่นมือ
สวยเนี่ย
เออ
มันกัดในเขายองไว้ในบ่ นั่น เนี่ย
ถ้ากินนั้นไม่หลงเฮ็ดเพื่อนั่นน่ะ
เขาพูดอุ่นก็กินไม่ กินมัน เขาพูดโถอ่ะก็ เขาพูดขาวอ่ะอันอุ่นเนี่ยมาสอง
โอ้
ใส่อันแก้วก็แล้ว
อะไรนะ เนี่ย
เอออันนี้ก็ใส่ข้างในอิดอ่อนก็เลย มา
เขาเซียน
อันนี้เราจะนึ่ง
เออ ปงโมเขาเซียนลงมั่งเลยนะ
เอามากันนั่นนะเอามาตั้มเป็นนะนู
ไป
ยัง
ใจเรา
ไปกินเด้อไปตั้งมันจักเสียนอยู่น่ะ
ที่เรา
ปากของมัน
ไม่ก็นั่นก็นั่นก็กินกา
มันจะเตะของมันเขาต้อง
จองมันนั่น
ไผ่ โอ้นั่นมาหากิน นั่งไหนสามนั่ง นั่งไหน
ไปน้องปลาว่ะ
ต้องพูดด้วยนะ
เป็นอะไร
จริงก็ที่สิบ้านเราค่ะ
นี่ ไก่
ส่งเสียงการมาหัวว่า
เสียงก้าว่าโอ้โหสุดยอดของวันไหนเนี่ย
หอหอหอนี่อ่ะ
เปิ้นงอกด้วยมันเห็นเปิ้นหันไปมั่ง โอ้ก็เล่นธรรมะตั้งในอะไรมันถือว่าเห็นเนาะ
เล้ง
มา
ก็เล่นน้องฟ้า
เล่นน้องปลาให้มันเนี่ย
เอออุ้ยมองไว้ก็กำไป เอาใส่แท่งไว้
นั่งนั่นน่ะนั่งตังเลย
อะไร
เกียร์นั่นไหน
แก๊จิกนะ
เอา
แก๊ก็มันเขานำเขาตีเสียงว่า
ไอ้สองโมอ่ะ
เออผมจะส่ง
สองโมเนี่ยแค่
คันตุสุปัสสะ
ไอ้มันตัวมองกี่ฮะ โอ้คนหนึ่งอ่ะ
เอ้า
นู่นนู่นนู่น
ไม่กล้าจับ
ถอกเสยเลยตาไว้ๆกันนะว่ามันเจ้าชื่อนั้นนี่มาอะไร
เราไปเก็บปูมาดูแช่น้ำไม่ได้ปิด
ถอกใส่ก็เอาอันพานในนี้
นี่ดีในตัวไหม
ตั้งบอกไปนะ
สอง
ในการขโมยสุนัขกินนะดู
นั่นกินน่ะต้องมองก็ดีกว่าเขามองก้อยอ่ะ
คนที่ไหน
อันนั้นเลยเก็บไปเลย
นี่ใส่หันนะนุ
ตอนที่การเปลี่ยนยงไม้กำเลยจ้ะ ใครหนึ่งคนหนึ่งอ่ะต้องจะใครกับปัดมาเฉยหรอ
อร่อยเลยเหรอ
ใบมะกรูดนี่
โอเค
โอ้
นู่ตั้งนานนู่กะเลยโอ้อย่ามาตั้งในสนามน้ำน้ำ
โอ้ออกเสียงไกลโย่
ออกสิบไกล กั้นกันแล้วรู้
พ่อกะพ่อกะ ก้านหาพ่อกะ
ไหนไหน
เอาแบบที่คน
ปู เราไปเก็บปูมันโอ้แม่โอ้ไม่กล้าจับ
เอากินมันอยู่อะไร
มันไปทุกที่ทุกทางแล้วเนี่ย
มีตั้งไหนแทนตัวมันยื่น
มันออก
เอากระแลในจอกพวกนี้
ตัวใหญ่อะ
ปูวิ่งหนี
หนูดิจอกคน
มีเหรอ
จอกคนนี่
นะนะ
อ๋อเด็กกันเขา
นี่อะไรก็หมอกขึ้นนะเนี่ย
เขาบอกไปเดี๋ยวไปเอากำมาสุ่มตัว
น้ำหนักอ่ะ
เขาถอด
ค่าเขา
อ๋อ
ที่เรากินกับ
กลัวมันจะคาวใช่ป่ะเราจะเก็บไปใส่ปู
กินนั่นก็อร่อย
เหรอแปลกนะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะ
ก็ใช่แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ ไอ้ป้าหมอก็เลยจะใครเอาในก็แล้วอ่ะ
ดับกลิ่นคาวใช่ป่ะ
ไอ้ป้ามาจะเก็บเลยน้ำหนาวอ่ะ
ต้นเดียวนี่เรากินแบบโอ้โหสะใจเดือนเนี่ย
เอาเยอะๆเลย
เราไปเอาตะกร้ามาก่อนไหม
ไปมาดิ
เอา เราหมอ
เอาหมดให้แหละ
เอา หมดเลยอ่ะ เอากินน้ำอัน
เยอะ
เยอะขนาดเด้อโอ้ใส่ทั้งหมดนี่เลยกันนี่
ทั้งหมดเลย
โอ้ใส่นี่เลยเหรอ
ใส่นี่
ตะไคร้อะ ตะไคร้ไม่ใส่เลยเหรอ
กัน
ไป นั่นไงใบมันอันนี้ลงไปหมดแล้วอุ้ยทำไมตัวน้อยจัง
ไม่เอาก้ามมันให้เด็ก
ลงเลยลง ว้า โอ้ อ๋อมันหอมโหระพาใช่ป่ะ
มันเอาได้ใส่ถุงกาขึ้นนางเลยมันเต็มป้านะ
แบ่งไป
ตัวใหญ่
นางกะกิน
มันฮ้อนไป
ค่อน
เดี๋ยวเรา อันนั้นทำน้ำจิ้มแล้วเนาะ
ทำแล้ว
โอเคโอเค
ก็มันห้อนเนี่ยเปล่ากะ
โอ้ปูสุด สุดแซ่บ
เอา
หอม มาถึงเวลาที่น้องแป้งจะต้องกินปูแล้วนะคะเพราะว่าอนัทไปกินที่บ้านนู่นแล้วเพราะว่าอนัท มีงานตำจอกด้วยดีน้ำจิ้ม อู้แม่ โอ้ย
กินปูแล้ว
ใครจะกินกับน้องแป้งอุ้ยทั้งถาดนี่เลยดู ดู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 
ใจอะปูอ่ะ
กินด้วยปะ มาเลยมาเลยแต่ว่ากล้ามอันใหญ่ๆมันเขาเอาไปหมดแล้วอะ เหลือแต่อันน้อยเด้
ตามที่เรา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นปูน้อยอ่ะมันเป็น
กินได้ อันนี้เป็นปูน้อยกะ
โอ้กินกับเขาอ่ะ
ก็อยากก็กิน
โอ้ยนี่ไงกล้ามเล็กๆ
ลงมาดำหันกินน้ำเตอแน่
กินเขาอ่ะ
กินเด้อก็ไม่กินกินมันยาก
โอ้ยกินแล้วดีได้ไหมไม่ได้
จอก
ถูกผลมากอ่ะ
กลับมากินนะ
ถ้าเราไปย้อนหมอก็ถามหมอมามามา
ฝนตกอีกแล้วเหรอ น้ำจิ้ม 3รส
กินข้าวกันนะ
มันมาเสียอ่ะก็
น้ำซอยๆของไม่ตังไอ้นะนุ้ง
น้ำมันอยู่
กินตัวน้อยดู
คือถูก
ปูนี่มันมีขา10 ขานะเนี่ย
ใช่โยมาเขาบ่ออกอ่ะมึง ยังมา2 เดือนนึงว่าเดือนยังจะเต็มเลยกันน่ะ มันก็มาอยู่เนาะ
ฝนมาพากมล
ไอ้เจ้าเนาะ ถ้าเรามาก็นำหนาเรียกได้ก็นำหนาเลย
เออ
ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวมึงเรียกได้กานิ้วชี้เนี่ยหรือกินเลย
หวาน โคประกาศ
ความเชื่องอมาไปช่วยกันไปเหนือเนี่ยเขาจุกไอ้ที่ซอกโอได้ เหยียบเหนือจุกเส้นไหนได้เก่าเก่าขึ้นใหญ่ขาปล่อยปล่อยแล้วเรียนลูกๆเนาะ
เฮ้ยกลับมัน
เจ้าแก่อีล่ะ
ปกติน้องแป้งก็กินลำบากนะเนี่ย
หวานอ่ะจางอ่ะ
จิ้มน้ำปิ้ง
เอามาถามอะไรปูมันก้านกว่าก็ใส่ มันก็ต้องที่ในเตรียมกิน คำโมงอ่ะถูกทำไหม เพราะว่า
ฮัลโหล
ก็จะปูการขึ้นแถวที่นอนก็ได้เหี่ยวไง
ลูกมันมาว่ากินเนี่ยว่ามาเมื่อ
หากล้ามมันใหญ่ๆไม่มีสักตัวเลย
กินหลวงมันก็ใหญ่เอาอ่ะ
กล้ามใหญ่มันหาย
หลุกมันมีหลุกต้องจ้างหลังอ่ะมันมีอันติโกมีอะไรสองตีนเนี่ยแต่มันเจ้ากันหลุกกันนั่นน่ะ
อืม เป็นไง
เรามาทำน้ำพริกกันปักโคกันได้เลยนะ
คำแม่นั่น
ถูกใจขำใหม่
เดี๋ยวน้ำแป้งจะกินข้าวซอยดีกว่ากินอันนี้ ไม่ค่อยได้กินเนื้อ
ตั้งน้ำไร
แค่นี้
ไม่กินกาแฟใช่ไหม
เขาใส่ดอก
กิน
ข้ามผมโคตร
ไอ้ก็มันกินก็ลุงไหนเขาซอยตั้งไว้ถึงมือเจ้านั่น
โอ้ย โอ้แค่นี้ก็แข็งมากเลย
น่าเขาว่ามันอันตายนะปูมันก็บอกมาไปก็บอกมาปล่อยเนาะ
ที่จริง นั่นเนาะก็ดี้
โอ 3 ปีได้นะนั่นนะ
น้ำแห้งแล้วก็ดีตายอะเนาะก็ตายเนาะ
โอ้มันอยู่ในหูนี่พูดเอามือเดินทางมันสีทำมัน
ยังครับ
มันเหมือนเจ้าม่อนไข่ใน
น้ำครับ
เอาแล้วเขากวางมันว่ามีสองสามยอดเนี่ยมาทำน้ำโคกเนี่ยของไม่ ฮักโคกมันก็
ใส่นี่เนาะใส่ส้มตำปูปลาร้า
ใจไม่ได้
พอคนตำน้ำปูนั่นยา
ปูกวางมันเรียกยังไงอยู่เมื่อก็
ปูน้ำพริกปูอ่ะ
นั่นมันเจียมหอมว่าปูเกียน
ทำกินอย่างมันนั่น
อ้วมัวกินน้ำเจี๊ยมนะ
นั่นนะ
โอ้ ก็ต้องดี เอา
เอาว่าเจียงหล่อเหมือนหลีเขียวกินไม่ใช่กินนะ
ไปคนกิน
<laughs> เหมือนยิบเขาต้องเลยหลีเขียวอ่ะ
นี่ฮะ อันนี้มันก็พันกล้ามใหญ่ๆมันก็มี ไม่เป็นไร เราอยากนะวะ
มาติดไว้ที่ผาเฮิรนเนาะกินปูไว้ก็นั่งกินปูไว้
โอ้นั่งกินปูแต่นี่เอาลองนั่งกินปู
อะลองนั่งกินปูปักปลายโตนั่นน่ะ
เรื่องป้าป่าอะไร
มากับเปียววันที่พัดนั่น
มีถ้ำนั่งกินปู
ทำนั่งกินปูนั่งกินปูปักปลายโตแน่เลย
นั่งกินปู
เปิ้น เฮ็ดหางไปนั่งแค่วันนี้อะไรปูมีกี่ขางบ่บอก
อื
ก็กินได้ค่ะซะ
ม อร่อย
กินเถอะ
กินก็กิน
น้ำจิ้มอร่อย
ก็ว่าเป็นไม่เพื่อนเอากันลุงมาเทศอย่างที่นั่น
ยาวเลยมันพุทธ สามเทของปัดยาที่หน้า
ปัดยางอ่ะ
พุทธสามเท พุกะฮาพุ
อื ม
เพื่อนเอาไหนว่ามันกินใส่เขามัน
แล้วเราเมื่อนะเมื่อป้าจักเราทั้งวันเนี่ยเหมือนกัน
แล้วสุกแล้วข้าวยองห่วยเรา
มาเยอะ
แล้วเอาใส่นี่เลย เอาบางถ้วยใส่อย่างนี้ อู้เราจะต้องรอมันเย็นแล้วก็ ค่อยกินนะ ชอบร้อนๆแน่เลยอันนัดอ่ะ
กินร้อนๆมันอร่อย ก็โกซู ปวงดูมาไกลโกงกัดไหนฉันเนี่ยมันมาตกเนี่ย
ฮัลโหลจะกินยังไงร้อนปากนะคะ
ชอบกินร้อนๆอ่ะ
คุณป้าวันนี้ดูก่อนดู
วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นไฟแรงไงชอบแบบร้อนๆอ่ะ
ก่อนดูก่อน โอ้โหวันนี้แถมใส่เสื้อไม่เท่าแล้วก็วัยรุ่นอีก
วัยรุ่นไฟแรงชอบแบบร้อนๆอะไรเนี่ย
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
พูดไม่เกรงใจกันเลยอ่ะอายอ่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้านก็แบบอยู่แบบชิวๆ
ค่ะอยู่บ้านอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน
ค่ะ เราต้องแบบโชว์ความสวยตอนคนเยอะๆใช่ป่ะ
ค่ะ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 
วัยรุ่นใจร้อน โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวต้องนึ่งอีกเนาะเพราะว่าเรามีสองหม้อไง
นึ่งอีก นึ่งอีกหม้อหนึ่ง
นึ่งอีกหม้อของน้องแป้ง
ถ้าผมกินทางใส่ส้มตำมาเมื่อ
อยู่ รอบที่สอง
แน่เลย กินเต้กินวางเลยเอากินเที่ยวโหเลย
อันนี้ของใครของอนัทเหรอ
อันนี้ของอนัท
อันมองกิน
ชอบความร้อนใช่ไหมความร้อน
หมดแล้วใช่ไหม
ค่ะหมดแล้วเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว้าย อุ้ย สุกแล้วเนาะ
สุกแล้วค่ะน้องแป้งจะกินข้าวซอยต่อก่อนดู
มีไหนเอานั่นไหม
นี่ไง
นี่
ข้าวซอยน้องแป้งอยู่นี่นะคะ
มันเอาน้ำใส่อินน่ะ
น้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็ปูเราปูเราปูเราดู
พักน้ำนอกมาใส่มือ
กินกับอันนี้
ของกินโบราณหมดอ่ะ
นี่ไงขนมแอปเมื่อวาน3อย่างเลยจ้ะ
มาแล้วสูงมากเลยเฮ็ดเล่นของว่า
เล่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 อันนี้หม้อรอบที่2แล้วนะคะทุกคนดู หม้อรอบที่2แล้ว น้องแป้งรออันที่น้องแป้งพิเศษพิเศษนะคะนี่ดูพิเศษนะคะ
เออ เออ
เจ๊อยู่พม่าแล้วอยากจะกิน
13,000 เนาะ13,000เนาะ เออ เออเออ ก็น่ากันนะก็ดีกว่าถุงเปี้ยงเหมือนมันทางหาเลย
<laughs> ไว้เลยตีเซ็งเอาเน่
เออเออ
สวยสวย เอาอันนี้คือแบบโทนคอนไฟให้ถ่ายรูปสวยๆ โอ้ยหม้อมันจะ อันนี้นะ โอ้ยหม้อนี้ใหญ่เลยเยอะเลย ก็เอียงตามเนาะได้แล้ว เรียบร้อย โอ้โห โอ้โหร้อนเลยอะ ว้ายได้กินแล้วข้าวยองหวยนะคะทุกคนเมื่อกี้นี่คือน้องแป้งกินแล้วดูหน้าตาตรงนี้
13,000
เยอะเลย โอ้ยมันจะร้อนมากแต่เมื่อกี้น้องแป้งกินไปแล้วห่อหนึ่งแต่จะรอให้มันเย็นก่อนร้อนมากๆนะคะทุกคน โอ้
ไม่เหยียบดีเนี่ย
ร้อนมากร้อนมาก
ไม่เหยียบดีเนี่ย
ไม่ปิดมากหันเขาแล้วนะเฮ้ย เห็นปะ มันร้อน ไปเรากลับไปกินที่บ้านเรา ชิว ทุกคนเห็นมุมกล้องน้องแป้งไหมคะ ก็ที่เดิมนั่นแหละเนาะก็กระท่อมน้อยหน้าบ้านของน้องแป้งนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวให้มาหน่อยอ่ะ
ไฟดับไหม
ให้บอกแล้ว
ก็น้องแป้งกลับมาจากบ้านคุณป้านะคะก็วันสองวันนี้ก็ได้ไปทำอาหารขนมกินกันนะคะ ก็ ขนมแบบบ้านๆขนมพี่น้องชาวเชียงตุงที่เขาทำกินกันนะคะส่วนมากอย่างที่น้องแป้งพูดนั่นแหละนะคะก็ จะเป็นพวกแป้งมากกว่านะคะ ก็ วันนี้ก็ได้ไปทำข้าวยองฮวยนะคะนี่ อันนี้คือแบบของน้องแป้งพิเศษเลยเห็นไหม <laughs> พิเศษเลยนะคะเพราะว่าน้องแป้งชอบกินตรงที่แบบ ตอนสุดท้ายไง สุดท้ายตอนสุดท้ายนะคะแล้วก็มันจะอร่อยความอร่อยมันจะอยู่ตรงนั้นนะคะก็ข้าวยองหวยนะคะดิ โอ้ฮอนโอ้ไม่อุ้ยเกือบไม่ได้กินเกือบไม่ได้กินสมาเตอ ก็เดี๋ยวน้องแป้งรอให้มันเย็นก่อนแล้วน้องแป้งจะกินนะคะ เดี๋ยวก่อนที่น้องแป้งจะกินนั้นนะคะน้องแป้งจะมาให้ดูเลยเพราะว่ามุมนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยคุณพ่อทำโต๊ะใหม่ให้เราด้วยนะคะก็ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องคนไหนนะคะมาถ้าไม่อยากไปนั่งเล่นในบ้านนะคะก็เราสามารถนั่งชิลๆตรงนี้ได้นั่นก็คือเรามีโต๊ะใหม่นะคะทุกคนเห็นไหมชุ่งนะคะนี่ทุกคนไม่ได้เห็นมุมนี้นานเลยนะคะนี่อุ้ยมืด เพราะว่าตอนนี้น้องแป้งกลับมาเป็นเวลา จะ6 โมงแล้วนะคะ อีก15 นาทีก็จะ6 โมงแล้วนะคะ นี่ก็มีโต๊ะแบบ วางสบายเลยนะคะ นี่คุณพ่อทำโต๊ะใหม่ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ก่อไฟทำกินอาหารอะไรได้สบายเลยนะคะ นี่มุมกว้างๆก็จะเป็น กระท่อมประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ความจริงน้องแป้งจะทำแบบเหมือนที่แบบ มันเหมือนแบบเหมือนร้านกาแฟตรงเนี้ย ถ้าเราทำแล้วกลัวว่ามันจะแคบไปเนาะเดี๋ยวก็คงต้องคิดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ให้เห็นมุมนี้มุมนี้มุมนี้หน่อย คุณพ่อได้ทำให้นะคะ ช่วงนี้น้องแป้งไม่อยู่บ้านวันสองวันคุณพ่ออยู่บ้านแล้วก็ทำโต๊ะเก้าอี้ไว้วางตรงนี้ให้นะคะ เก็บไม้เก่าที่มีหลังบ้านนะคะ เอามาทำให้นะคะ <laughs> นี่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  ก็น้องแป้งก็ไปถ่ายคลิปไปหาคุณป้า เพราะว่า ช่วงนี้ไปเล่นที่บ้านอนัท บ่อยนิดนึงนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะ นี่โต๊ะใหม่ด้วย เดี๋ยวเราต้องแบบ ทาน้ำมันเงาดีกว่าไหมคะน้องแป้งว่า ถ้าเราไม่ทาน้ำมันเราก็แบบ เอาผ้าสวยๆมาปูเนาะ นี่แน่นมาก โอ้ยสวยเลย เอาไม้เก่าแล้วก็แบบมาทำเป็น เรียบๆนะคะทุกคน นี่ บนกระท่อมก็น้องแป้งเชียงตุงนะคะ ทุกคนเห็นไหม น้องแป้งก็จะเอาวางเยอะ เฮ้ยเห็นไหมคะเห็นพร้อมกับน้องแป้งไหม อยู่ข้างบนหัว <laughs> โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวน้องแป้งจะล่ำลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศที่กระท่อมน้อยของน้องแป้งนี่เองนะคะ ก็หลังบ้านก็มีนะคะ หลังบ้านน้องแป้งก็จะมีกระท่อมน้อยอันนึงหลังหนึ่งนะคะ แล้วก็มีทั้งสวนเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีหนองน้ำสระหัวใจนะคะ ก็หน้าบ้านก็มีซุ้มยักษ์คานะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะ ว่าต่อไปน้องแป้งจะทำคลิปอะไรออกมาให้ทุกคนได้รับชมนั้นนะคะ ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้น้องแป้งหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย